วัยรุ่น คือช่วงชีวิตที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง ทั้งร่างกาย ความคิด ความรู้สึก และความฝัน ในแต่ละวันเราอาจเห็นวัยรุ่นหัวเราะกับเพื่อน ดูเหมือนมีความสุข แต่ข้างในใจจริงๆ จะเป็นอย่างไร สุขภาพจิตไม่ใช่แค่เรื่องของคนที่ป่วย แต่มันคือเรื่องของทุกคน โดยเฉพาะวัยรุ่นที่กำลังเรียนรู้ว่าจะอยู่กับโลก และอยู่กับใจตัวเองอย่างไร บางคนกำลังต่อสู้กับความกดดัน ความเปรียบเทียบ ความคาดหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราไม่ดีพอหรือเปล่า ทำไมไม่มีใครเข้าใจเลย เหนื่อย แต่ก็พูดไม่ได้ คำถามเหล่านี้อยู่ในหัวของวัยรุ่นหลายคน ในวันที่หัวใจอ่อนแอที่สุด บางครั้งสิ่งที่วัยรุ่นต้องการไม่ใช่คำสั่ง ไม่ใช่คำสอน แต่คือใครสักคนที่ฟังโดยไม่ตัดสิน คนที่อยู่ข้างๆในวันที่ใจเราสั่น คนที่แค่ฟังก็ช่วยให้เราหายเหนื่อยได้แล้ว สุขภาพใจที่ดีไม่ใช่แค่การไม่มีปัญหาแต่มันคือการกล้ารู้สึก
ไม่เป็นไรนะแก อย่างน้อยก็ยังมีพวกเราสองคนที่อยู่เคียงข้างแกเสมอคิดมาก มีอะไรก็ปรึกษาพวกเราได้เสมอ
กล้าร้องไห้ และกล้าขอความช่วยเหลือ
ไม่เป็นไร อย่างไงเราก็เพื่อนกัน
และมันเริ่มจากความเข้าใจ
ไปหาอะไรทำที่มีความสุขกันดีกว่า
ว่าเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ลองเปิดใจและลองฟังกันบ้าง ในฐานะเพื่อน พ่อแม่ หรือครู เพราะบางครั้งคำว่าเป็นห่วงอาจฟังง่ายขึ้น ถ้ามาพร้อมกับการฟังจริงๆสุขภาพจิต
ไม่เป็นไรนะลูก เก่งมากแล้ว เดี๋ยวปีหน้าค่อยเอาใหม่นะ
คือเรื่องสำคัญ และใจของวัยรุ่นก็ต้องการการดูแลเช่นกัน